สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน วันอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกท่านค่ะ เรามาดูที่ สิบสี่ กันค่ะทุกคนว่าเข้าหรือไม่จะ เอฟ ซี ได้ไหมนะคะ วันที่ สิบสี่ เจให้เด่นรอบเช้า หนึ่ง และ สอง มา หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ทุกคน หนึ่ง มา สอง เด้งทุกคนค่ะคู่หนึ่งห้าเจบ่ได้จับให้จับได้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าจงไหวเป็นออกพี่น้อง เข้าคู่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเสียดายนะคะ เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าตามแต่หนึ่งหนึ่งไม่ตามหนึ่งศูนย์นะคะ วันใหม่ค่อยตามใหม่หนึ่งหนึ่งมาอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองหลุดหมดนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย รอบบ่ายให้เจ็ดและหนึ่งมาแปดสามสามห้าเก้าวันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะ ใครรูดเบิ้ลก็น่าจะได้สามสามแต่ว่าเจก็ไม่เข้าใจนะคะ ทุกคนคำว่ารูดเบิ้ลคืออะไร เอฟ ซี บอกนะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี ว่ารูดเบิ้ลเจก็เลยบอกน้ำเบิ้ลพี่น้อง ก็คนเล่นไม่เป็นยังไงก็ไม่เข้าใจเนาะพี่น้องค่ะ ดีแล้วนะคะที่คิดคำนวณเลขให้ทุกคนได้ ไม่ต้องเล่นหรอกเนาะพี่น้องไม่ต้องตามหรอกนะคะ ทุกคนใจลองตามนะคะ ทุกคนทุกคนจะไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ ทุกคนสำหรับใจมีดวงสำหรับการให้อย่างเดียวนะคะ ทุกคนคะสำหรับวันที่ สิบห้า จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่สองและเจ็ดมาดูคู่ความน่าจะเป็น สองหกหกสอง สองสี่สี่สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดค่ะ เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและสี่ทุกคน หกค่ะหกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกแปดแปดหก หกสามสามหกทุกคน มาได้หกหา ก็เป็นยังดอกค่ะทุกคนเอาซ้ำนี้แล้วขอให้เข้าถ้าแค่นี้ก็ขอให้เข้านะคะทุกคน สี่หกหกสี่สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สามสามสี่ สี่เก้าเก้าสี่นี่พี่น้องคะ จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งวันไหนที่ตัวเลขหลายตัวจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะจับแค่นี้ก็ขอให้เข้าก็แล้วกันนะคะทุกคนสาธุค่ะ <laughs> สองเจ็ดหกสี่ค่ะทุกคน สองหกหกสองสองสี่สี่สองสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะหกกับสี่หกสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดหกสี่หกหกสี่สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านชอบ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดู เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหก เอฟ ซี สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและเจ็ดเด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็น สองหนึ่งหนึ่งสองสองหกหกสองติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งสองหกหกสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดหกกับสี่และหนึ่งกับหกเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกหกหกติดเลขเด่นประจำวันหกหนึ่งหนึ่งหก สี่ค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกสี่ ติดคู่ตัวเด่นสี่หกหกสี่นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้ มักก็ตามต่อได้พี่น้องค่ะไม่บอกว่ามักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคปันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ